สวัสดีครับผมดอกรักนะครับดอกรักลอตเตอรี่นะฮะเออไม่ใช่สิถ้าหากว่าอยู่แผงลอตเตอรี่จะต้องเป็นดอกรักลอตเตอรี่นะครับแต่ถ้าหากว่าอ่าอยู่กับกล้องจะต้องเป็นดอกตะแบกโฟโต้นะครับนะฮะอาภาพที่ท่านเห็นนะครับเป็นคลิปนะฮะอ่าของเอ่อ พระวัดอ่าจิตจิต เอ่อเขาตะพันนาคนะครับนะฮะเป็นวัดของลุงวัดจัดตลาดนะครับนะฮะอ่ามาเล่ลายนะฮะไป อ่า เอ่อเป็นของขวัญนะฮะละลายของขวัญนะครับอ่าลอยกระทงนะครับวันที่เอ่อที่จะถึงนี้นะครับผมนะที่วัดนะฮะอ่า ที่วัดนะเขาตะพันนาคนะครับนะฮะอ่ายังไงแล้วก็ท่านใดนะครับมีจิตศรัทธานะครับที่จะร่วมบุญนะครับนะอ่ะมาได้เลยนะครับมาได้เลยนะครับนะฮะไม่ใช่วัดอื่นนะครับเป็นวัดของเราเองนะครับอ่ะมาร่วมกันบริจาคนะครับไปอร่อยกระทงกันนะครับสอยดาวนะสอยดาวนะครับนะฮะอ่ะคนละเล็กคนละน้อยเนาะบุญอันนี้เนี่ยนะฮะจะติดตัวเราไปนะฮะทุกๆชาตินะครับนะฮะเราจะได้สุขสบายกันนะครับมาทำบุญกันเนาะนะฮะอ่ะพอดีดอกตะแบกโฟโต้นะฮะอ่าเป็นลูกทีมนะฮะของตลาดนัดของพี่วัดลุงวัดนะครับก็เลยเห็นภาพสวยๆนะครับก็เลยอยากจะเก็บไว้นะฮะเอาเป็นที่ระลึกนะครับอ่ะยังไงแล้วก็นะฮะมามาทำบุญกันนะครับนะฮะอ่าภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือนะฮะวัดนะฮะเขาตะพันนาคนะครับ อ่ามาอ่าเลื่อนลายนะครับอ่า อักของนะไปสอยดาวกันนะวันลอยกระทงของปีหกสามนะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับอืมดอกตะแบกโฟโต้ก็เก็บภาพไว้นะฮะนี่เลยนี่เลยนี่เลยนะฮะ นะฮะเป็นวัดของลุงอ่าของของลุงวัดหรือพี่วัดนะครับที่จัดตลาดนัดนะครับนะฮะ นี่เลยอ่ะถ้าหากว่าท่านใดนะครับมีใจศรัทธานะครับมามาร่วมอ่าอ่าทำบุญกันนะครับนะฮะคนละเล็กคนละน้อยนะครับผลบุญอันนี้นะจะติดตัวเราไปนะครับอ่าชาติหน้านะฮะ <laughs> เราจะได้สุขสบายนะครับนะฮะงวดนี้อ่าชาตินี้เราทำบุญนะครับนะงวดหน้าผลบุญนี้นะจะติดตัวเราไปสุขสบายนะครับผมนะฮะ <laughs> เดี๋ยวดอกรักเก็บภาพ
โอ้โหแอบถ่ายพี่ดอก
แอบถ่ายเหรอฮะ
ไม่ไม่ตรงๆเลย
คนหล่อนะคนหล่อคนหล่อนะฮะ <laughs> อ่าอ่าสำหรับช่างภาพเองนะครับใครใครขอเบอร์ห้องไม่ได้นะครับเพราะว่ามีผัวแล้วนะครับ <laughs> อ่ามีผัวแล้วนะครับให้เบอร์โทรใครไม่ได้นะเบอร์ห้องใครไม่ได้นะครับนะฮะคลิปที่เรากำลังถ่ายอยู่นะครับเป็นวัดนะฮะเขาตะพันนาคนะครับเพื่อที่จะนะฮะมาบอกบุญนะครับนะฮะ มาบอกบุญนะครับเพื่อที่จะนำของไปสอยดาวในวันลอยกระทงปี หกสาม กันนะครับนะฮะนำทีมโดยรุงวัดนะหรือพี่วัดนะจากตลาดนัดนะฮะคนหล่อเรานะครับนะฮะนะดอกตะแบกโฟโต้นะเป็นลูกทีมนะครับก็เลยนะฮะ เห็นภาพสวยๆนะครับเพื่อที่จะเป็น สร้างสรรค์นะครับดอกรักก็เลยเก็บภาพไว้จ้า จ้าดอกรักเบอร์ห้องให้ใครไม่ได้นะคะมีผัวแล้วค่ะ <laughs> ฮะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวติดต่อได้เลยนะโอ้ลืมไปดอกรักมีผัวแล้วฮะให้ใครไม่ได้ <laughs> อ่ะตอนนี้นะฮะตอนนี้นะฮะ คณะเรี่ยรายนะของวัดนะฮะเขาตะพันนาคนะครับอยู่ที่ตลาดนัดนะฮะวังก้านเหลืองนะครับรุงวัดนำทีมนะครับนะฮะเพื่อที่จะเอาของไปเป็นของขวัญนนะฮะ ในวันลอยกระทงปี หกสาม นะครับนะฮะเป็นของขวัญสอยดาวนะครับนะฮะหรือไม่ก็ตักไข่จระเข้นะฮะคิดว่านะยังไงแล้วก็นะขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับมาร่วมทำบุญกันนะครับผลบุญอันนี้จะได้ติดตัวเราไปชาติหน้านะครับจะได้สุข